เป็นทศพรสายจานมาแล้วก็พลาดอีกครั้งหนึ่งครับแล้วชิปลูกนี้เรียบร้อยครับ เป็นโจนาธานเฮสนะครับที่ยิงให้กับตราดหนีมาเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับว่าแนวรับของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี พลาดยังไงครับไปปล่อยให้กับโจนาธานเฮส
วันนี้นี่ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด นาทีนำ สองศูนย์ แล้ว ยิงสวยด้วยครับโจนาธานเฮส เนี่ยครับบอลปั่นไซด์ข้ามธนชัยเข้าไปตรงตะข่ายสวยงามเลยครับ โอ้ยิงได้เฉียบขาดแล้วก็เด็ดขาดมากครับโจนาธานเฮส
เดชาตามมาช่วยประคองครับให้เดชา บอมใส่ไปหน้าประตูแล้วป้าจะถึงตัวยิงครับหลุดมาถึงเดนิสยิงลูกนี้โอ้โห เอาจนได้ครับป้า
โอ้เป็นแฮตทริกเลยครับ สุดท้ายก็เอาจนได้ครับลูกนี้ทศพรไม่ไหวจะเคลียร์จริงครับ บอลจากเดชาเปิดไปนะครับไปถึงเดนิสแตะอกหนึ่งทีแล้วซัดด้วยซ้ายโอ้โหบอลมันเสยสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ สุดปัญญาของทศพรที่จะเซฟจริงๆ
ไม่มีโอกาสเลยครับได้แค่มองครับมองปุ๊บนี่บอลมาแล้วครับเนี่ย
อ้าวดูครับจังหวะของวันเดอร์ลูสครับพลิกมาหนีอภิวัตได้แล้วหนีต่อจริงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห นี่ก็มาคนเดียวครับเสียไปแค่สองนาทีครับตีเสมอได้แล้วครับแบงคอกยูไนเต็ดจากวันเดอร์ลูสครับ
โอ้โห ที่แคบๆครับ แกเอาบอลไปยิงจนได้ครับ ลูกนี้ต้องให้แกเลยครับ
ลูกนี้อภิวัตกับพลาดนะครับแล้ววันเดอร์ลูสครับไปหนี คือก็ไม่กล้าจะไปทำฟาวล์ด้วยครับแล้วเบียดก็เบียดเบียดไม่ได้ครับเบียดเหลี่ยมสู้วันเดอร์ลูสไม่ได้ครับสุดท้าย ทางเสียประตู
นี่ชานรงค์ให้มาแล้วหลุดไปในกรอบเขตโทษแล้วได้ดีด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับทีเด็ดครับ ชานรงค์พรหมศรีแก้วครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองนะครับชลบุรีเอฟซี
นี้ไปเป็น หวังที่เอลิเก้นะครับเอลิเก้ดูครับขวาเพื่อนรออยู่เลือกบอลต้ากลับมาที่เอลิเก้แล้วได้ประตูครับแบบนี้เพื่อนไม่ว่าเลยครับหนึ่งหนึ่งครับโอ้โหสองคนจริงๆครับคู่นี้
เล่นกันสองคนนั่นแหละครับ
ดูสรันยูยังเซ็งเลยครับนั่นแหละครับแต่ว่า ไหลกลับมาแล้วยิงคมกริบเลยครับวิลเลียมเอลิเก้
ประเด็นคือใครที่จะต้องรับผิดชอบตามวิลเลียมเนี่ยแหละครับ ไม่มีเลยครับ โอ้โห ยืน ยืนดูกันหมดเลยครับ
ยืนมองเลยครับใช่ครับ
ตรงนั้นของเมืองทอง สามสี่คน
ที่จริงตัวผู้เล่นตรงนั้นเยอะกว่านะครับ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์สุด exclusive เกี่ยวกับฟุตบอลที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน รับรองว่ามันฮาทุกคลิปแน่นอน อย่าลืมกด Subscribe ที่ YouTube changsuek มากดกันเยอะๆนะครับ